บะหมี่ หมายเลขแปด แบบเป็นเขาเรียกอะไรนะบะหมี่เย็นเนาะ บะหมี่เย็นหมายเลขแปด มาเปิดฝา สั่งมานะครับ ก็ ในนี้ก็จะมีเส้นบะหมี่ หัวไชเท้าบด น้ำซุปเป็นซุปแห้งปลาโอเนาะ ถ้าใครเคยกินบะหมี่หมายเลขแปดก็น่าจะรู้ดีนะครับและมีซองวาซาบิมาให้ด้วย เราก็ใส่ทุกอย่างทุกอย่างลงไป ปนกันอยู่ในนั้นแหละ อืม หิว อันนี้ซองวาซาบิ เราก็จะใช้ กินนิดๆเอากินเยอะไม่ไหวครับแสบมาก อ่าลองดูกันสิ อร่อยใช้ได้เลย จิ้มวาซาบินิดหนึ่ง นิดเดียวพอเอาแค่นี้เอาแค่นี้พอนะ อย่าเยอะนะเยอะเป็นเรื่องเลย ไม่รู้ทำอะไร คิดไม่ออกก็นี่แหละเห็นใน เมืองนอกเขาถ่าย กินกันก็พอเห็นปุ๊บเราก็หิวดิ ไม่สงไม่เสียงด้วย ลองดู อร่อยครับแต่ว่าถ้า เทียบว่า สั่งกินร้านอร่อยกว่าเพราะมันมันสดกว่าเนาะ อร่อยมาก หิวไหมล่ะหิวกันไหมล่ะ ต้องต้องต้องมีต้องมีคนหิวมั่งอะนะ อืมเอาใหม่นะ เสียงเด็ดเด็ดเลย มีคนแอบดู อร่อยอร่อย อืมอืม วาซาบินิดนึง โอ้โห สำลัก เดี๋ยวอย่าจิ้มเยอะ อืม ต่อต่อ อร่อยครับ เหลือนิดเดียว สุดยอด สดเลยแล้วกัน ถือว่าเด็ด สั่งได้นะครับ บะหมี่หมายเลขแปด อร่อย พอดีข้างบ้านมี ต่อเติมก็จะได้ยินเสียง ปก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  หมดละเหลือนิดนึง อร่อยเลย หมด เรียบร้อยสำเร็จโทษเรียบร้อย ปกติผมไม่ <laughs> เอาตรงๆนะอายเหมือนกันปกติไม่ใช่คนทาน ดูตะกะตะกามอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเห็นเสียงที่พวกเกาหลีพวกนั้นโหมันกินกันชุบฟับฟับฟับ เราก็ว่าเอ๊ะทำไมต้องกินเสียงดังก็เลยลอง ลองฟังดูมันอาจจะดูไม่ควรนะครับก็ <laughs> เพื่อความบันเทิงเนาะอย่า อย่าซีเรียสกันนะอย่าดราม่านะ อืม ครับ บะหมี่อร่อยดนตรีเพราะ อิ่มแล้วก็ฟังเพลงต่อกันเลย <laughs> โอเคครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โยโย ราชมังคลา
เรารู้ว่าพวกคุณมีก๊อกสี่ก๊อกห้า
ไป โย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 